วันนี้งานอะไรคะ ช่วงนี้
เป็นงานวิทยาศาสตร์พี่อ้อยครับ ในโรงเรียน สวัสดีนะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe หนึ่งสองสามสี่ห้า <laughs> เคยทำไหมพี่อ้อยตอนเด็กๆ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha คา Coffee Cha Cafe โอ้ผมพูดสวนกันกับคุณครูโรงเรียนพูดไม่ได้เลยพี่อ้อย
หูฟังตบมือห้าครั้งไปแล้ว
ผมแยกประสาทไม่ออก เสียงไมค์โรงเรียนดังถึงที่นี่เลย
จะไปตบมือห้าครั้งกับเขาแล้ว
ใช่
ค่ะเนสกาแฟเย็นนะคะ
ตอนนี้ผมฟังคุณครู
ตากล้องเกือบวางกล้องตบมือกับอาจารย์
ใช่ ตอนนี้ฟังเสียงไมค์คุณครูอย่างเดียว ผมแยกประสาทไม่ออก สวัสดีนะครับ <laughs> รอบที่สองนะครับ ตอนนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee ชาคาเฟ่
คุยไม่รู้เรื่องแล้วนะคะตากล้อง
<laughs> จริง เดี๋ยวเราดูพี่อ้อยทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ
โอนจ่ายนะคะ เจ็ดสิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ
เป็นออเดอร์ลูกค้าโทรเข้านะครับ พี่อ้อยเสียงแก๊ปเข้านะตะเกียบ
ไม่เสียงลูกค้าโอนเงิน
เอาเหรอ
สันทนาการ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นออเดอร์ของน้องพยาบาล สามแก้วเลย ซื้อไปฝากกันแน่ๆเลย ถ้า
น่ารักมาก
ถ้ากินคนเดียวคงไม่ไหวนะสามแก้ว
ก็หวานขึ้นตา
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหนักขึ้น โอ้ดูบรรยากาศตอนนี้ แดดค่อนข้างแรงนะครับ เขาจัดแต่เช้าเลยนะนี่พี่อ้อย
ใช่เหรอ ไม่เพิ่งฉัดเมื่อเพิ่งจัดเมื่อตอนเที่ยงนี้เอง
ครับเน็ตกาแฟ
ใจเย็น
ทำไปก็ฟังไปนะเนี่ย
สนุกดี
<laughs> มีขำตามด้วย
คุณครูที่จับไมค์นี่ก็เก่งจริงๆนะคะ ตอนเด็กๆพี่อ้อยเป็นคนกลัวไมค์นะ
ครับ กลัว
แล้วก็กลัวคุณครูถามด้วย
ยืนหน้าห้องเรียนได้ไหมนี่พี่อ้อยเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
สั่นเสียงหาย
ครับ ทุกวันนี้มายืนหน้ากล้องผมแล้วนี่
เสียงหายเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ เสียงเป็นคุณแม่คิดภาพ
ครับ
ตื่นเต้นนะคะ เสียงหาย
ดูบรรยากาศหน้าร้านพี่อ้อยนะครับ คอฟฟี่ชาคาเฟ่ นี่เห็นเห็นลูกค้าโอนบ่อยๆตรงนี้นะครับ สแกนโอนได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสะดวกในการโอน นี่ชาเขียว เคล็ดลับความแซ่บนะ ชาเขียวที่ว่าจะกอง กองเบสชาไว้คุณเด้ พูดสับด้วยเบสชา ถูกไหมก็ไม่รู้
เวชาคืออะไรคะ
เบสชาก็คือกองผ้าครับ <laughs> กองกองแล้ววางไว้รอลูกค้าหรือเปล่าเบสชา พี่อ้อยอันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นสัปดาห์วิทยาศาสตร์
โอ้โอ้โอ้
ได้ยินไมค์ประกาศมานะ
อ่า
ให้รุ่นพี่กับรุ่นน้องเดินไปซุ้ม
อืม
อ่า
ทดลองนั่นทดลองนี่
ครับ กิจกรรมดีเหมือนกันนะโรงเรียนเนี่ย แป๊บๆก็กิจกรรม
กิจกรรมแบบนี้มักมีลูกโป่งนะคะ ถ้าจำไม่ผิด
อืม พี่อ้อยสายวิทย์เนี่ย
จะมี ใช่
เด็กวิทย์
มักจะมีลูกโป่งให้ ชาเขียวเย็น
อืมหอมทะลุแมสเลย ท่านผู้ชม
อย่างเนาะคือตีเปิงเปิงแค่เนาะเล็กหน่อย
เออเสียงลูกโป่งจริงด้วย
เออ
ปุ้งปุ้งปังปังอยู่ ใครทดสอบผ่านให้อะไรเนี่ยสมัยเด็กๆ ให้นมหนึ่งกล่อง
ส่วนใหญ่จะเป็นขนม ลูกอม ยี่สิบห้าจ้า
ชาเขียวเย็น
ยี่สิบห้า ขอบคุณค่ะ
หมวดชา นี่นะครับ ชาเขียวเย็น ยี่สิบห้า ปั่น สามสิบ ครับ
เดิมเนาะใส่บุกไหม
ใช่ นี่นับเหรียญแล้วเด้อสิสิ้นเดือนแล้วกลางเดือนแล้ว
เขาก็กลางเดือนมาสองมื้อนึง
เอาบ่ถูกเลขเนาะ ถูกเลขก็สิบ่ว่าหยังดอก
ลงทุนกับเลขวะ
นับเหรียญอีหลีว่ะ ถูกแต่ฮะช่วงนี้ บ่เลยที่เหลือใจ
เล่นทุกงวดบ่
บ่ซื้อไปซื่อซื่อ ห่ามันถูกไปซั้นนะ ซื้อทิ้งทิ้งไว้ นี่สิลองกินกาแฟเบิ่งจักมื้ออยู่
เริ่มต้นจากกาแฟโบราณก่อนก็ได้อ่อน
บ่ ทินกินซื่อซื่อ ทินคิดอยาก บ่ได้กินเพื่อลิ้มรสอิหยังสักอย่างเลย กินเพื่ออยากซื่อซื่อ
ๆนั่นแหละกาแฟโบราณมันจะอ่อนถ้าเป็นกาแฟสดมันจะดีถ้าเริ่มต้นเป็นกาแฟโบราณหรือเนสกาแฟก็ได้อันนี้ที่แนะนำ
ตอนนั้นทินคิดจั่งใดบุ ทินกินเอสของ อั่น อเมซอน ทินนอนบ่หลับ
เออล่ะใครได้นอนบ่หลับซื่อๆบางคนแบบดีดใจสั่นเด้
มัน ทินเคยมีปมตอนน้อยน้อย ทินกินแล้วทินใจทินสั่น
นั่นล่ะ
ทินกินเบอร์ดี้นี่ล่ะ ตอนน้อยน้อยกินแล้วใจมันสั่น
เอาแล้วอเมซอนบ่สั่นบ่
บ่ แต่เป็นแค่นอนบ่หลับแบบเหมือน เหมือนมันกินเพื่อนอนบ่หลับเออ
ประมาณ
เหมือนคนเฮ็ดงานคนอิหยังซื่อซื่อ
วันก่อนนี้
อ้าวเหรอ เออทินคือเอ๋อแท้วะ
เอาแต่
เป็นหยัง
วันนี้มาแบบสล็อต
บ่รู้มื้อนี้มันเป็นหยังก็บ่รู้ เอ๋อ
จ้า
ของน้องมีบุกมุกเลย เหมือนเหมือนเหมือนน้องจะบอกว่ามีบุกมุกด้วยนะพี่อ้อย
เอาตากล้องชวนคุยนะตากล้องชวนคุยเดี๋ยวคุยโทษตากล้อง
<laughs> มาละเปลี่ยนแก้ว เปลี่ยนแก้วได้ แก้วนี้พี่อ้อยก็จะไปล้าง ล้างใช้ใหม่นะครับ
อุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ เราเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ